สวัสดีครับวันนี้ครับต้นจากฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์จะพาเพื่อนมาชมรถคันนี้เลยคันนี้คือ WILDTRAK ครับผมเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมเป็น โฟร์ wheel นะราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่งเท่ๆแบบนี้ถ้าผมใส่สกู๊ปทรงฟิตมานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้านะครับผมนะครับกระจังหน้าใหญ่ๆเท่ๆอย่างนี้เลยทรง Raptor วี หก พร้อมไฟนะครับผมใส่ชุดกันชนเหล็กของ HAMER มาด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าทำสีได้สวยมากเลยเป็นสีเหลืองทองนะครับผมหน้าวงสวยๆเลยแล้วก็ ซุ้มล้อนะครับผมปกติเราเห็นเป็นสีดำใช่ไหมคันนี้เป็นสีทองเช่นกันนะครับผมคันนี้ทองทั้งคันเลยแล้วก็เปลี่ยนแม็กและยางใหม่นะครับผมเป็นชุดยางนะครับผมแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผมนะครับเป็นลายก้านๆนะครับผมเป็นสีดำตัดขอบสีเงินแบบนี้เลยเท่ๆเลยนะครับผมส่วนออฟเซ็ตนะครับลบสี่สี่นะครับผมยางนะครับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้ยกความสูงขึ้นสองนิ้วเปลี่ยนปีกนกโยกออฟโรดมาด้วยนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับติดสติ๊กเกอร์นะครับผมแล้วก็เขียนชื่อลูกค้านะครับสาดยาวด้านโคนไปถึงด้านหลังเลยนะครับผมเปลี่ยนบันไดข้างนะครับผมนะครับรุ่น Shadow ของ HAMER ใส่เรียกว่า ราวหลังคานะต้นราวหลังคามีแล้ว rack หลังคานะครับผมนะครับผมรุ่น Solar Roof ของ HAMER เช่นกันมีไฟ แอล อี ดี ครบหมดเลยนะครับผมส่วนด้านท้ายนะครับติด roll bar มาเป็น roll bar ของ HAMER นะครับผมรุ่น Warrior นะครับมีไฟเบรกไฟถอยมาครบเลยด้านท้ายติดอะคริลิกมาครับผมนะครับเป็นตัวอักษรนูนนะและเป็นรูปม้าสีทองอย่างเท่เลยนะครับแต่งยังไงก็ได้นะครับผมของเราส่วนกันชนท้ายเนี่ยเป็นรุ่น Nova Series ของ HAMER เช่นกันพร้อมห่วงโอเมก้านะครับผมนี่ครับมีไฟถอยอะไรครบทุกอย่างนะครับผมรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมระบบเรื่องความปลอดภัยช่วยเหลือมามาครบเลยนะครับผมมาครบเลยก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะผมอยากออกรถเท่ๆสวยๆแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อมาได้นะผมต้นอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูมรถขายอันดับหนึ่งเบอร์โทรนะครับศูนย์หกหนึ่งแปดสองแปดหกหกเก้าเก้ายังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมีรถสวยๆเอามาให้ดูอีกไปแล้วครับสวัสดีครับ